สักครู่นะครับ เข้ามาตรงกลางได้นะครับ โอเคครับกล้องกลางนะครับ1 2 3 แบงค์ถอยหลังหน่อย
คนมียอดธุรกรรมทางการเงินสูงถึง 145,600 ล้านบาท ถือเป็นงานที่มีประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ให้ความสนใจเข้าชมงานสูงสุดเป็นประวัติ
วิริยะรังสิริโทษทีธนาคารพาณิชย์ สถาบันการเงิน ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรม การเงินหาดใหญ่ครั้งที่ 13 นะครับ MoneyExpo หาดใหญ่ นะครับ 2023 ในครั้งที่ 13 ที่วารสารการเงินธนาคารได้จัดขึ้นในปีนี้จึงเป็นโอกาสดีที่จะทำให้ ผู้ที่ประกอบ ทุน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกร ซึ่งถือว่ายังเป็นกลไกหลักแล้วก็พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ที่ผมคิดว่า อาจจะเป็นดาวรุ่งอีกตัวหนึ่งคือทุเรียน นะครับเพราะว่าหลายพื้นที่ในจังหวัดสงขลา ในพื้นที่3จังหวัดเพราะฉะนั้น พืชเศรษฐกิจเราจะได้มีโอกาสในการที่จะ มีโอกาสรับนักท่องเที่ยว มากขึ้นเป็นลำดับนะครับ นักท่องเที่ยวจากมาเลเซีย
งานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ในครั้งนี้นะคะนอกเหนือจากการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านทางสื่อวารสารการเงินธนาคารแล้วนะคะเรายังประชาสัมพันธ์นะคะผ่านทางสื่ออื่นๆของทางวารสารการเงินธนาคารด้วยนะคะในลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารในกลุ่ม พอร์ต HD นะคะ เพื่อให้ทุกท่านนะคะได้มีโอกาสเข้าถึงบริการทางการเงินอย่างครบวงจรนะคะที่นี่ที่เดียวค่ะ
ครับขอเรียนเชิญครับ และในขณะนี้ครับทุกท่านได้พร้อมกันด้านบนเวทีแล้วนะครับ และโดยความมุ่งมั่นตั้งใจครับ ซึ่งในปีนี้ครับเราจะได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของเราจะสามารถนำไปผลิตเป็นผ้าห่มกันหนาวได้หนึ่งผืนนะครับ และในโอกาสนี้ผมจะได้เรียนเชิญนะครับ เพื่อให้ท่านประธาน 4 3 2 1 เรียนเชิญได้เลยครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ให้กับพิธีเปิดบูธของเราอย่างเป็นทางการนะครับกับบูธกิจกรรมจากบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับ
คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล ธุรกิจใช้พลังงานหมุนเวียนอย่างเต็มรูปแบบ มุ่งมั่นดำเนินตามปณิธาน ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
แห่งความสุขที่มาจากการตอบทุกคำถาม เพื่อความสุขที่ยั่งยืนของชีวิต
บริการทางการเงินเนี่ยเรื่องของแบบธุรกรรมแบบที่ไม่ต้องผ่านแอปพลิเคชันก็ยังมีให้บริการอยู่ภายในงาน แต่ว่าใครที่สะดวกโหลดแอปเนี่ยเพื่อให้ได้โปรโมชั่นต่างๆภายในงานก็สามารถโหลดใช้บริการได้เลยค่ะก็งานมหกรรมการเงิน Money Expo พร้อมบริการทุกรุ่นทุกวัยทุกความต้องการเลยค่ะ
บ้างอะเนาะ
ค่ะก็ในปีนี้นะคะงานมหกรรมการเงิน Money Expo หาดใหญ่นะคะต้องบอกว่าจัดเป็นครั้งที่ 13 แล้วนะคะต่อเนื่องกันมา 13 ปีนะคะก็อยากจะขอเรียนเชิญนะคะพี่น้องชาวใต้นะคะมาร่วมที่งานมหกรรมการเงิน Money Expo ในครั้งนี้นะคะวันที่ 7-9 กรกฎาคมนะคะก็เริ่มวันนี้แล้วก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะก็จะมีโปรโมชั่นทางการเงินการลงทุนมากๆมายเลย ก็ปีนี้เรามาในธีม Green Finance for Green Living นะคะการเงินสีเขียวเพื่อชีวิตสีเขียวนะคะนอกจากบริการทางด้านการเงินการลงทุนครบวงจรแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของสินเชื่อสีเขียวนะมาให้ใช้บริการกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินเชื่อโซลาร์เซลล์นะก็ใครที่สนใจในเรื่องของการติดโซลาร์เซลล์ที่บ้านหรือว่าที่ธุรกิจก็สามารถมาดูโปรโมชั่นดีๆในงานได้นะสำหรับใครที่รอในเรื่องของโปรโมชั่นต้องบอกว่ามีครบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านนะอัตราดอกเบี้ยต่ำสินเชื่อบุคคลอัตราดอกเบี้ยต่ำนะสินเชื่อธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ SME หรือธุรกิจส่งออกก็มีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการลงทุน หรือว่าเงินฝากก็มาใช้บริการได้ภายในงานมีโปรเงินฝากนะดอกเบี้ย Step Up นะสูงสุดถึง 15%เลยนี่ก็อยากให้มาลองใช้บริการกันดูภายในงานนะใครที่อยากจะติดตามในเรื่องของโปรโมชั่นก็สามารถดูที่เว็บไซต์ของเราได้นะ www.moneyexpo.net ค่ะก็จะมีโปรโมชั่นทางด้านการเงินการลงทุนต่างๆ ให้เลือกดูกันก่อนที่จะมาใช้บริการที่งานนะแต่ว่าบางโปรโมชั่นต้องบอกว่ามีที่งานแค่3วันนี้เท่านั้นนะก็อยากมาให้มาใช้บริการกันเยอะๆค่ะ
เห็นทิศทางเศรษฐกิจเป็นอย่างไรคะที่เราถึงมาในธีมนี้ค่ะ
ค่ะก็ทิศทางเศรษฐกิจนะคะตอนนี้นะโลกของเรานะก็กังวลเรื่องสิ่งแวดล้อมกันมากเลยเพราะงั้นเรื่องของการเงินการลงทุนที่จะมีส่วนช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมได้มากๆเนี่ยคงจะเป็นเรื่องของการเงินสีเขียวหรือ Green Finance นั่นเองซึ่งปีนี้เราก็ซีเรียสจริงจังกับธีมนี้มากเลยนะภายในงานคนที่มาดูก็จะเห็นว่ามีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินเชื่อนะเพื่อสิ่งแวดล้อมต่างๆนะไม่ว่าจะใช้กับที่บ้านหรือว่าใช้กับที่ธุรกิจนะอันนี้ก็อยากจะให้มาลองศึกษาดูได้ที่งานแล้วใครที่สนใจอยากทำเนี่ยก็สามารถขอโปรโมชั่นที่งานได้เลยเช่นกันค่ะ ยกตัวอย่างในเรื่องของสินเชื่อสีเขียวนะสินเชื่อสีเขียวคือสินเชื่อที่ขอแล้วเนี่ยจะมีผลให้รักษาสิ่งแวดล้อมของโลกได้ดีขึ้น อย่างตัวของสินเชื่อเพื่อติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะเป็นการลดการใช้พลังงานลดการใช้ไฟฟ้านะโดยการนำเอาพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ภายในบ้านแทน นอกจากลดการใช้พลังงานแล้วก็ยังสามารถลดค่าไฟในบ้านได้อีกด้วย ใครที่สนใจก็อยากมาให้ลองติดตั้งดูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นติดตั้งที่บ้านของตนเอง หรือว่าจะติดตั้งที่ธุรกิจนะคะก็มีโปรโมชั่นให้ใช้บริการเช่นกันค่ะ
มีการตั้งเป้าในงานนี้ยังไงบ้างอะคะ
ตั้งเป้าในงานนี้ก็ปีที่แล้วนะคะสำหรับงานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่
ใช่
12 เรามียอดธุรกรรมเกิดขึ้นภายในงานเนี่ยสะพัดถึง 7,000 ล้านนะคะปีนี้ก็คิดว่าด้วยเศรษฐกิจที่กำลังอยู่ในดอกเบี้ยขาขึ้นนะก็แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวนะก็อาจจะได้ไม่มากไม่น้อยกว่าปีที่แล้วก็น่าจะได้เท่าๆกันค่ะ
ซึ่งลูกค้าเนี่ยค่ะประชาชนเนี่ยมาขอธุรกรรมในเรื่องอะไรมากที่สุด
อันดับหนึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องของสินเชื่อบ้านเลย ซึ่งบอกว่าในงานนี้มีโปรสินเชื่อบ้านที่ดีมากๆนะคะปีนี้อัตราดอกเบี้ยเพียง 1.11% เท่านั้นนะเป็นของธนาคารไหนก็อยากมาให้มาศึกษากันดูที่ภายในงานได้ค่ะ นอกจากนี้ในเรื่องของสินเชื่อธุรกิจก็ต่ำมากๆเลยเพียง 4.5% เท่านั้นนะสินเชื่อบุคคลนี่ใครที่เรื่องของบัตรกดเงินสดนี่ก็อัตราดอกเบี้ย 0%ให้นานถึง 3 รอบบัญชีเลยทีเดียว ใครที่มีในเรื่องของความต้องการทางด้านเงินทุนเนี่ยสามารถมาขอใช้บริการที่งานได้เลย ส่วนใครที่มีทุนทรัพย์อยู่แล้ว อยากจะดูในเรื่องของการลงทุนเงินฝากมีทุกอย่างเลยไม่ว่าเป็นเงินฝากประจำนะอัตราดอกเบี้ยสูงนะเงินฝากแบบ Step Up นะอัตราดอกเบี้ยสูงสุดนะภายในงาน แล้วก็มีในเรื่องของการลงทุนด้วย ไม่ว่าจะสนใจลงทุนในหุ้นหรือกองทุนนะหรือการลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษี ก็มีให้บริการอย่างครบถ้วนเลยทีเดียว แล้วก็ใครที่เป็นสายหุ้นนะคะขอเชิญเรียนเชิญเข้ารับฟังสัมมนาด้วยนะคะเรามีสัมมนาในวันเสาร์นะเวลาบ่าย 2นะคะหัวข้อล็อกเป้าหุ้นแกร่งดัก fund flow รับโอกาสการเมืองไทยเริ่มชัดนะใครที่เป็นสายหุ้นนะก็มาฟังสัมมนาดีๆได้ฟรีที่งานเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะก็สำหรับใครที่อยากจะดูในเรื่องของโปรโมชั่นนะสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.moneyexpo.net หรือว่าทางแฟนเพจ Facebook ของ Money Expo ได้นะคะส่วนภายในงานใครที่ไม่สะดวกจริงๆนะคะต้องไม่สามารถมาที่งานได้สามารถทำธุรกรรมผ่านทางออนไลน์ได้ด้วย เข้าไปที่ www.moneyexpoonline.com ค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่าบางโปรโมชั่นที่มีในเว็บเนี่ยกับที่มีในงานเนี่ยไม่เหมือนกันนะถ้ามาในงานเนี่ยอาจจะได้โปรโมชั่นพิเศษที่มีเฉพาะในงานเท่านั้น ก็อยากจะให้มากันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ 7-9 กรกฎาคมที่ชั้น 5 หาดใหญ่ฮอลล์เซ็นทรัลหาดใหญ่ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่าง
3 2 1
ทุกท่านนะคะเข้าสู่ SCB Pavilion ของธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารไทยพาณิชย์พร้อมนำพาทุกท่าน สัมผัสกับประสบการณ์สู่การเติมเต็มประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้น พร้อมต่อยอดทุกโอกาส
3 2 1
และในบัดนี้ครับบูธของธนาคารกสิกรไทย
พร้อมจะอยู่เคียงข้างแบบว่าไม่ไกล แค่เพียงคุณร้องและก็ท้องก็ซอเพื่อพี่น้องชาวไทย อยู่เคียงคู่และผม
ดิฉันขอเรียนเชิญคุณนิพนธ์บุญญามณี อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
3 2 1 เชิญนำชิ้นส่วนที่ขาดหายไปเติมในช่องว่างได้เลยค่ะ
และนี่คือธนาคารอาคาร
เพื่อสำหรับผู้ประกอบการ SME ในจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงด้วยบริการของ SME Bank นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
ไปอยู่เลยเนาะ
ค้างไว้นิดนึง